ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาแกงปลากันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะปลาเรานะคะเพื่อน นี่ค่ะก็ปลาใส่เลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นปลาค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะเป็นเนื้อปลานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะเป็นปลา บึกนะคะเพื่อนปลาบึกปลาเทโพนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราจะเอาน้ำใส่ก่อนนะคะเพื่อนเอาน้ำใส่ค่ะ เอาน้ำใส่ นี่ค่ะจะเอาใส่อีกนะคะเพื่อน ก็ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะเป็นปลาค่ะเพื่อนๆปลาบึกนะคะเพื่อนๆปลาบึกปลา เทโพตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เราก็จะแกงหมดเลยนะคะเพื่อน ค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราจะกาง เฮ้ย หัดเฉยหัดเฉยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ นี่เราก็จะคนก่อนนะคะเพื่อนๆมือเดียวไม่ได้ค่ะ นี่เราก็ใส่ผงนัวลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะใส่กะทิลงไปนะคะเพื่อนๆใส่ผงนัวลงไปใส่กะทิหน่อยนึงค่ะ ค่ะ ก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะเพื่อนๆผงนัวก็ใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะเพื่อนใส่หลายแซ่บหลายนะคะเพื่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ
เราไม่ไปโรงเรียนแล้วไงมึงเนี่ย
ค่ะเพื่อนๆพอแล้วนะคะ เราไม่ต้องคนค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาฝางวมไว้นะคะ ค่ะเพื่อนๆเดือดแล้วค่ะเราก็จะใส่กะทิอีกรอบนะคะเพื่อนๆกด ค่ะ นี่ค่ะเต็มกระทะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะใส่กะทิอีกรอบนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหมดเลย ค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะแกงปลาอะไรนะคะป
เทโพ
ลาเทโพนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นปลาเทโพนะคะนี่ครับปลาบึก <laughs> ปลาบึก <laughs> ปลาเทโพนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นปลาเทโพค่ะ นี่ค่ะเต็มกระทะเลยค่ะเพื่อนๆตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆประมาณ2 โลได้แล้วค่ะเพื่อนๆตัวนี้ ค่ะทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะก็เอาปลาเทโพมาฝากนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่กะทิไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ใส่ที่ยุ่ยก็ยุ่ย
ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ที่ยุ่ยมันก็ยุ่ยที่ไม่ยุ่ยมันก็ยังไม่ยุ่ย
ค่ะเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะใส่อีกไหม
นึกไปแล้วเนี่ย
<coughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณมากมายเลยค่ะนี่คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแกงปลาเทโพนะคะเพื่อนๆ พอยังใส่อะไรอีกไหม <coughs> พอแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆใส่ ไหม
มันซุปอะ
อาจจะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ